สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราทั้ง 4 คนนะครับ ก็เป็นตัวแทนของบริษัท Royal Life นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนที่จะมาเสริมความมั่นใจนะครับ มาเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ กับตัวสินค้าของ Royal Life นะครับ ต้องบอกเลยว่า โรงงานเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ มีประวัติที่ยาวนานมากๆนะครับ ซึ่งเปิดมาแล้ว 10 กว่าปีนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะเบื้องลึกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทายาทของโรงงานพระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวมาสอบถามนะครับ ประวัติความเป็นมา แล้วก็มาเพิ่มความมั่นใจในส่วนของสารสกัดนะครับ ว่ากว่าจะมาผลิตสินค้าให้กับ Royal Life ได้เนี่ยนะครับ มีความสุดยอดนะครับ ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับทายาทเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ครับผม
นัทนะฮะขออนุญาตเรียกคุณนัทนะครับ ครับ
ครับ
ช่วยเล่าประวัติโรงงานหน่อยได้ไหมครับ ได้ข่าวมาว่าแบบ โรงงานนี้เปิดมาแล้ว10 กว่าปีนะครับกว่าจะมาเป็นโรงงานพระพิฆเนศได้เนี่ยจุดเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างครับ
อืม โอเคเมื่อกี้เล่าว่าโรงงานเนี่ย10กว่าปีนะครับตอนนี้เราเข้าสู่ปีที่18นะครับแต่จริงๆก่อนที่โรงงานจะเริ่มต้นเราผูกพันกับมะพร้าวมานานนับหลายสิบปีนะครับตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าของตัวนั้นเองนะครับที่เขาเป็นชาวสวนมะพร้าวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุ้นชินกับมะพร้าวเกิดมากับตัวสวนมะพร้าวที่สุราษฎร์ธานีมานานนะครับมะพร้าวที่เห็นลูกตรงนี้นะครับเป็นมะพร้าวพันธุ์พิเศษที่อยู่
ครับ โอ้ยเยอะ ครับ ครับ
ในบางของลุ่มน้ำตาปีที่สุราษฎร์ธานีซึ่งพันธุ์นี้เราได้มีการพัฒนาพันธุ์มาหลายสิบปีนะครับทำให้มะพร้าวตรงนี้เหมาะกับการเอามาทำน้ำมันมะพร้าวที่สุดนะครับสังเกตว่า มะพร้าวแบบนี้เนี่ยจะลูกใหญ่นะครับถ้าผ่าออกมาข้างในจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยจะหนามากเหมาะกับการเอามาทำน้ำมันมะพร้าวนะครับทำให้ได้น้ำมันปริมาณเยอะแล้วก็มีสารสำคัญที่เรียกว่าสารโมโนลอรินนะครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อเรื่องผิวพรรณเนี่ยสูงกว่ามะพร้าวที่อื่นๆนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็บวกกับกระบวนการผลิตของ Tropicana ที่เราได้มีการพัฒนากระบวนการมา10กว่าปีเนี่ยเรา มีนวัตกรรมในการพัฒนาเครื่องจักรของเราเองนะครับที่ทำให้ได้น้ำมันมะพร้าวที่มีคุณภาพนะครับมา10กว่าปีนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกในการส่งออกน้ำมันมะพร้าวไปทั่วโลกนะครับ
สุดยอดครับ เป็นไงกันบ้างทุกคน ตัวผมเองผมฟังแล้วผมยังตื่นเต้นเลยนะคือว่าตื่นเต้นตรงที่ว่าทั้งในส่วนของตัวสารสกัดเองนะครับในตัวของโรงงานเองนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมเห็นข้างหลังรางวัลเยอะแยะมากมาย เป็นรางวัลของอะไรบ้างครับ
รางวัลเหล่านี้จริงๆแล้วได้มาจากในเรื่องของสินค้าที่เราพัฒนามาเรื่อยๆนะครับกระบวนการผลิตรวมจนไปถึงสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยเขาพูดถึงเราในตลาดนะครับรางวัลต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับแต่ที่เราภาคภูมิใจนะครับที่สุดก็คือเป็นรางวัลที่ได้รับจากทางนายกรัฐมนตรีนะครับมีถึง3รางวัลด้วยกันนะครับรางวัลแรกชื่อว่า
ครับ
Prime Minister Award นะครับด้านของการส่งออกดีเด่นเขาเรียกว่า OTOP Export Recognition นะครับอันนี้ได้รับมาน่าจะประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับจากทางนายกยิ่งลักษณ์นะครับแล้วอีก2ถ้วยที่ได้รับติดกัน2ปีซ้อนนะครับเราเรียกว่ารางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นนะครับ Prime Minister Industry Award นะครับเป็นรางวัลอุตสาหกรรมด้านแรกเราได้รับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์นะครับก็คือสิ่งที่เราเอาไอ้ตัวมะพร้าวลูกนึงเนี่ยมาต่อยอดเป็นสินค้า นับเกือบ100รายการนะครับที่ใช้มะพร้าวแค่ลูกเดียวนะครับรวมไปถึงเครื่องสำอางที่มีคุณภาพต่างๆนะครับอีกถ้วยหนึ่งที่ได้รับจากนายกจะเป็นเรื่องของการบริหารธุรกิจสู่สากลนะครับเรื่องของการเอาสินค้าเนี่ยไปทำการตลาดแล้วส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับหลายประเทศทั่วโลกรู้จักทรอปิคาน่าไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่รู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของ Royal Life ก็มั่นใจได้ในคุณภาพที่เราผลิตให้แล้วก็เป็น partner ที่ดีของทาง Royal Life ครับ
ครับเป็นไงกันบ้างทุกคนนะครับสินค้าที่เราได้ใช้กันเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกเลยก็ว่าได้เนาะ
ครับใช่ครับ
คุณนัทครับ
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยได้ยินว่ามันเป็นมะพร้าวที่มาจากสุราษฎร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมมันจะต้องมาจากสุราษฎร์แล้วก็ได้ยินว่าเป็นลุ่มน้ำตาปีด้วยตรงเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงอะฮะ
ครับเคยได้ยินคำขวัญของสุราษฎร์ธานีไหมครับ
อะไรฮะ
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะแต่จริงๆมันยังไม่มีมะพร้าวในนั้นแต่สิ่งที่จะสื่อก็คือดินตรงนั้นน้ำตรงนั้นเนี่ยปลูกอะไรก็อุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ใหญ่ไปหมดหอยนางรมยังใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่สุราษฎร์ดังนั้นมะพร้าวที่สุราษฎร์ธานีลูกก็ใหญ่ที่สุดในบรรดาแหล่งปลูกมะพร้าวในประเทศไทยนะครับใหญ่แล้วดียังไงพันธุ์มะพร้าวตรงนี้เรียกมะพร้าวที่ทำกะทินะครับมะพร้าวในบาง
อ๋อ
บางหมายถึงว่าตรงนั้นเนี่ยมีคลองร้อยสาย เชื่อมต่อกันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วออกสู่แม่น้ำออกสู่ทะเลนะครับทำให้ดินตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดินที่มีตะกอนทับถมนะครับน้ำจะเข้ามาท่วมทุกวันช่วงน้ำขึ้นน้ำลงทำให้มีตะกอนเนี่ยทับถมเรื่อยๆวันทุกวันทุกวันทำให้ดินมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการปลูกมะพร้าวแล้วก็เป็นมะพร้าวออร์แกนิกคือมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ต้องไปดูแลอะไรเยอะมากมายนะครับ ปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เขาก็ เจริญเติบโตอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวของเขาเองไม่ต้องให้ยาไม่ต้องให้ปุ๋ยไม่ต้องให้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับเลยทำให้มะพร้าวตรงนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์ที่สุดในบรรดามะพร้าวที่ปลูกในประเทศไทยรวมถึงเราได้มีการพัฒนาพันธุ์มะพร้าวมาหลายสิบปีนะครับตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับทำให้มะพร้าวตรงนี้เหมาะกับการเอามาทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็เรามีการวิจัยนะครับ เอามะพร้าวที่สุราษฎร์เปรียบเทียบกับมะพร้าวแหล่งอื่นๆเราพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะกว่ามะพร้าวทั่วๆไปมีสารโมโนลอรินซึ่งจริงๆสารนี้หลายๆคนไม่เคยได้ยินแต่ถ้าเกิดพูดถึงนมแม่น้ำนมแม่ในน้ำนมแม่เนี่ยมีสารโมโนลอรินอยู่นะครับซึ่งน้ำมันมะพร้าวของที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยมีสารโมโนลอรินในปริมาณที่สูงกว่ามะพร้าวแหล่งอื่นๆที่เราได้ทำการวิจัยมาแล้วนะครับนี่เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องเป็นมะพร้าวสุราษฎร์ธานีครับ
แล้วก็ต้องลุ่มน้ำตาปีด้วยใช่ไหมฮะ
ลุ่มน้ำตาปีใช่ครับที่
เพราะว่าที่นั่นจะปลูกอะไรก็คือจะใหญ่หมด
ใหญ่ครับหอย
อย่างตัวอย่างนี้ฮะ
เลี้ยงหอยมะพร้าวใหญ่มากคือฝรั่งมานี่งงเพราะว่าเราไปออกบูธต่างประเทศไปเจอมะพร้าวที่ต่างประเทศเราเห็นเลยว่ามะพร้าวที่ต่างประเทศบางทีลูกเหมือน แคะแกร็นนะครับเหมือนลูกรักบี้บ้างแบนๆแต่พอฝรั่งมาเห็นมะพร้าวไทยคือบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่เขาเคยเจอมานะครับ
ครับ
ครับ
คุณณัฐฮะแล้วในส่วนของเครื่องจักรนะฮะ
อืม
เราเนี่ยมีมาตรฐานในส่วนของเครื่องจักร
ครับ
แล้วก็เราเนี่ยได้คิดค้นเครื่องจักรด้วยแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
อยากจะให้คุณณัฐช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ด้วยความที่ธุรกิจนี้เริ่มตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตจากที่แกเคยเป็นพนักงานในบริษัทในโรงงานที่เป็นบริษัทเครือใหญ่มา
ครับ
ก็เลยได้เอาความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาจริงๆแกไม่ได้จบวิศวะแต่ได้ประสบการณ์ตรงนั้นเอามาพัฒนาเครื่องจักรรายการผลิตเฉพาะตัวของ Tropicana นะครับทำให้น้ำมันมะพร้าวที่ออกมานั้นเนี่ยมีกลิ่นที่ หอมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับด้วยการไล่ความชื้นจากเนื้อมะพร้าวออกไปจนเหลือน้อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับน้ำมันมะพร้าวทั่วๆไปจะใช้วิธีการเอา กะทิจากมะพร้าวเนี่ยครับมาปั่นเวียงแล้วก็ทำให้มันแยกชั้นใช่ไหมครับแล้วก็แยกเอาน้ำมันออกมา น้ำมันมะพร้าวแบบนั้นเนี่ยยังคงมีความชื้นอยู่ในตัวน้ำมันมะพร้าวทำให้หลายๆคนกินน้ำมันมะพร้าวประเภทนั้นแล้วก็กินได้ไม่นานก็เลิกกินเพราะว่ามันเหม็นหืนกินยากนะครับโดยเฉพาะคนไทยที่เราคุ้นชินกับมะพร้าวเราจะบอกว่ามันเหม็นหืนแต่กระบวนการของ Tropicana เราพัฒนาเครื่องจักรนะครับผลิตโดยการไล่ความชื้นออกก่อนทำให้น้ำมันมะพร้าวของเรามีกลิ่นหอมเวลาเอามาทำเป็นเครื่องสำอางก็จะทำให้มีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ทำให้ เครื่องสำอางเนี่ยอยู่ได้นานนะครับมี shelf life ที่นานแล้วก็คงทนครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยได้ลองดมกลิ่นนะฮะ
ครับ
คือหอมมากๆแล้วก็ไม่มีหืน
ไม่มีหืนครับแน่นอนเพราะว่าเราใช้ตัวน้ำมันมะพร้าวที่ทาง
ใช่ไหมฮะ
Tropicana ผลิตเอามาเป็นส่วนผสมหลักของทุกๆสินค้าในนี้นะครับคือมะพร้าวแทบจะเป็นอะไรที่ใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะฉะนั้นเราสามารถผลิตแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็น personal care เครื่องสำอางได้หมดเลยครับ
แล้วในส่วนเรื่องของออร์แกนิกนะคะ
ครับ
ยุคสังคมสมัยปัจจุบันเนี่ย
อืม
ให้ความสนใจและให้ความสำคัญใส่ใจมากขึ้น
อืม ครับ
ทรอปิคาน่ามีความพิเศษหรือแตกต่างอย่างไรบ้างคะ
อ๋อโอเคเมื่อกี้บอกว่าปัจจุบันสนใจออร์แกนิกมากขึ้นแต่จริงๆแล้ว Tropicana ทำออร์แกนิกมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คนยังไม่สนใจ
อืม
คือตัวมะพร้าวอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเป็นพืชที่แทบจะไม่ต้องใช้สารเคมีในการปลูกซึ่งเราไม่ได้ใช้เลยอยู่แล้วนะครับที่สุราษฎร์ธานีเพราะฉะนั้นเราเป็นออร์แกนิกตั้งแต่การปลูก นะครับในเรื่องของกระบวนการผลิตพอรับมะพร้าวเข้ามาที่นี่นะครับเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการผลิต ในตัวน้ำมันมะพร้าวเลย 100% นะครับแล้วพูดเฉยๆก็คงไม่มีใครเชื่อเราเลยต้องไปหา Certify มารับรองเยอะแยะไปหมดนะครับเรามีมาตรฐานออร์แกนิกสากลนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเรียกว่า USDA Organic จากสหภาพยุโรป EU Organic JAS หรือ JAS นะครับจากประเทศญี่ปุ่น และสุดท้ายก็มาตรฐานออร์แกนิกจากประเทศเกาหลีนะครับก็มั่นใจได้ว่าเราเป็นออร์แกนิกแท้ 100% ในส่วนของตัวน้ำมันมะพร้าวแล้วก็เอามาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการทำเครื่องสำอาง natural based product เยอะแยะมากมายนะครับยังไม่พอเท่านั้นในความออร์แกนิกไม่จบแค่นี้นะครับผลิตเสร็จปลายน้ำนะครับเรามีสิ่งที่เหลือจากกระบวนการผลิตนะครับนั่นคือพวกกาบมะพร้าว กะลามะพร้าวน้ำมะพร้าวเราใช้ประโยชน์ได้ 100% นะครับเอาตั้งแต่ตัวกาบข้างนอกเนี่ยจริงๆมันสามารถเอาไปส่งโรงงานที่เขาไปตีใยที่นอนได้ นะฮะ ถัดมาข้างในกะลามะพร้าวเอาไปทำเป็น activated carbon ทำเป็นถ่านกัมมันนะครับเอาไปทำเป็น ส่วนผสมในการทำยาได้นะฮะ ตัวน้ำมะพร้าวเอาไปส่งโรงงานทำน้ำมะพร้าวได้ จาวมะพร้าว เคยแย่งคุณยายกินไหมครับสมัยคุณยายทำขนมแล้วก็อันนี้เราเอาไปให้ปลาที่บ่อที่โรงงานของเรานะครับเป็นอาหารปลาได้อีกนะครับในส่วนของกาบมะพร้าวอันนี้เป็นไฮไลท์เลยคือเราเอาไปทำเป็นวัสดุปลูกผักออร์แกนิกที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็จะมีตู้ที่เราขายผักออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ
ในราคาที่ย่อมเยาให้กับพนักงานและคนในชุมชนนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของเราเป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็น BCG หมดเลยนะครับ
ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงกระบวนการสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็เรื่องให้ความสำคัญในเรื่องของ
ใช่
BCG ด้วย
ถูกต้องครับใช่ครับ
สินค้านะครับสินค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าในชีวิตประจำวันตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม
นะครับซึ่งอาบน้ำแปรงฟันสระผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราซื้อได้โดยทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมอยากถามคุณนัทว่าเอ๊ะผู้บริโภคเวลาการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเนี่ย ทำไมถึง มองเห็นอะไรทำไมถึงมองเห็นว่าสินค้าของเราเนี่ยมันดียังไงมันมีจุดเด่นตรงไหนทำไมถึงควรที่จะต้องเลือกมีประโยชน์กับผู้บริโภคในด้านไหนบ้างนะครับ
ได้ครับโอเคจริงๆแล้วสินค้ายาสีฟันอย่างที่บอกเมื่อกี้คือ
ครับ
ซื้อได้ทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมฮะแต่ทำไมต้องเป็น
ใช่ใช่
Royal Life ทำไมต้องเป็นสารสกัดจากมะพร้าวนะครับยกตัวอย่างตัวไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือตัวยาสีฟันน้ำมันมะพร้าวเคยได้ยินเรื่องการเอาน้ำมันมะพร้าวมากลั้วปากไหมครับเขาเรียกว่า oil pulling เป็นศาสตร์จากอินเดียโบราณที่ชาวเอเชียของเราใช้มาหลายสิบปีแล้ว
ถูกต้อง ครับผม อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ
นะครับหรือแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่เอาน้ำมันจากกะลามะพร้าวมาอุดฟันตอนที่เขามีปัญหาปวดฟัน ใช่นะครับซึ่งเรามาวิจัยพบว่าที่คนเฒ่าคนแก่ใช้มาเนี่ยเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัส
อืม อืม อืม
จริงๆมีงานวิจัยในห้องทดลองเอาน้ำมันมะพร้าวไปต้านเชื้อไวรัสโควิดอันนี้มีงานวิจัยที่ฟิลิปปินส์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสโปรโตซัวสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวในการฆ่าเชื้อเหล่านี้ได้นะครับเราจึงเอาน้ำมันมะพร้าวมาพัฒนาเป็นยาสีฟัน
อ๋อครับ
น้ำมันมะพร้าวโดยที่ทุกคนไม่ต้องมานั่งกลั้วปากวันละ10 นาทีซึ่งมันเสียเวลาใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
อ่า
แล้วก็ดีกว่ายาสีฟันทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่เคยได้ยินไหมฮะยาสีฟันทั่วไปเนี่ยเวลาเราใช้ฟองจะเยอะๆ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เหมือนใช้ไม่ต้องเยอะแต่ว่าแบบฟองเยอะแยะเลยนะครับสารที่ทำให้ฟองเยอะเหล่านั้นเนี่ยนะครับหลายๆเจ้าจะใช้
อืม
SLS SLES นะครับทำไมถึงใช้เพราะว่า SLS SLES ต้นทุนเขาถูก
อ๋อ
แต่ผลร้ายเยอะมากก็คือทำให้หนึ่งเลยปากเราจะแห้งมากแล้วอาจจะเกิดเป็นมะเร็งในช่องปากได้เมื่อใช้เป็นระยะเวลานาน ของเราไม่ได้ใช้สารก่อฟองเหล่านั้นนะครับแต่เป็นสารทำความสะอาดที่ตั้งต้นด้วยตัวมะพร้าว
อืม
นะครับเป็นส่วนผสมหลักแล้วก็ผสมผสานด้วยสมุนไพรเยอะแยะเลยตั้งแต่ใบฝรั่งนะครับมีกานพลูเปปเปอร์มินต์ทำให้ลมหายใจสดชื่นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสารให้ความหวานที่ไม่ใช่น้ำตาลแต่เป็นหญ้าหวานทดแทน
อ๋อ
รับรองว่าธรรมชาติ 100% นะครับลูกค้าทุกคนใช้ได้แล้วก็เด็กๆตั้งแต่6 ขวบขึ้นไปก็ยังใช้ได้คือใช้ได้กันทั้งครอบครัวนะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มสินค้าที่เป็นบำรุงเส้นผมนะครับแชมพูครีมนวดผมต่างๆซึ่ง
ครับ อืม
สาวๆน่าจะรู้จักคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวหลายคนเอาน้ำมันมะพร้าวไปหมักผมเราก็พัฒนามาเป็นแชมพูครีมนวดผมนะครับด้วยที่เรามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะท่านทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมันฟื้นฟูได้เร็วนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มอาบน้ำนะครับที่ใช้แล้วเนี่ยผิวเรานอกจากจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ดีแล้วผิวยังนุ่มชุ่มชื้นหลังจากที่ใช้นะครับทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งนะครับลองใช้เสร็จเนี่ยเอาเล็บมาขูดดูก็ได้รับรองว่าผิวเรายังนุ่มชุ่มชื้นอยู่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทางลูกค้าของ Royal Life มั่นใจได้ว่าสินค้าดีมีคุณภาพและยิ่งได้
อืม
partner อย่างทาง Tropicana เป็นผู้ผลิตให้นะครับรับรองว่าสินค้าเนี่ยใช้ได้แบบยาวๆนะครับไม่มีอันตรายต่อสุขภาพและผิวของทุกคนแน่นอนนะครับ
อืม อืม โอ้น่าสนใจมากแล้วก็มีความแตกต่าง
ใช่
อย่างมากเลย
ใช่
นะครับ
หาซื้อทั่วไปไม่ได้ต
เนาะ อืม้อืม
องเป็นสินค้าที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้เท่านั้น
ใช่ใช่ อืม
ครับ
ครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการตัดสินใจของพี่ๆทุกคนนะครับในการเลือกซื้อสินค้า
ครับ
ครับเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะฟังเรื่องของโรงงานนะครับ ในเรื่องของ มะพร้าวเองนะครับ ที่มาของมะพร้าวแล้วก็รางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็คุณภาพของสินค้าอย่างที่ผมได้พูดไปคือมาตรฐานระดับโลกนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ตัดสินใจเข้ามาร่วมนะครับ บริษัท Royal Life นะครับ แล้วก็มาใช้สินค้าดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณนัทด้วยนะครับที่มาให้ข้อมูลนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีเลยครับ
แล้วก็ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับฟังนะครับ ติดตามพวกเราทั้ง 4 คนเนาะนะครับ ใครที่สนใจอยากใช้สินค้าที่ดี ใครที่สนใจนะครับ อยากแปรงฟันอาบน้ำสระผมและมีรายได้นะครับ ติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดนะครับ ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ